สวัสดีครับ อาจารย์สุภชัยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะมาสอนนะครับ วิธีการออกแบบเซ็นเซอร์แสงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความรู้ทางด้านเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับ สามารถนำไปต่อยอดไม่เพียงเฉพาะนะครับ ระบบอัตโนมัติแบบดั้งเดิมนะ ตอนนี้เนี่ยยังสามารถนำความรู้ทางด้านเซ็นเซอร์เนี่ยไปใช้ในนะครับเรื่อง IoT AI Machine Learning ได้อีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบริบทของนะครับหลักการทางด้านเซ็นเซอร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก แต่ก่อนที่จะนะครับไปทำเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับในระดับที่สูงเนี่ยพื้นฐานต้องแน่นก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยอาจารย์สุภชัยจะมาสอนการออกแบบเซ็นเซอร์แสงนะครับ แต่ว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะเยอะ อาจารย์ขอแบ่งเป็น 2 ตอน ตอนนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานสุดๆเลยนะ เรามาเข้าใจหลักการนะครับของตัว LDR ก่อน ซึ่งตัว LDR เนี้ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการนำไปออกแบบเซ็นเซอร์แสงในตอนต่อไปนะครับ การออกแบบเซ็นเซอร์แสงเนี่ยด้วย LDR อาจารย์สุประชัยขอใช้นะครับโปรแกรม Tinkercad นะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาพิมพ์นะครับ www.tinkercad t h t โทษที tinkercad.com นะครับ เข้าไปที่นะครับโปรแกรม Tinkercad นะครับ เป็นโปรแกรม Simulation โดยที่ไม่ต้อง install โปรแกรมในเครื่องนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกไปที่ Circuit นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มสีเขียว Create New Circuit นะครับ สร้างวงจรใหม่นะครับ พอเปิดเข้ามานะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมี Component นะครับ อาจารย์เลื่อนให้ดูนะครับ เลื่อนดู Component ได้นะครับ เลื่อนดูได้นะครับ เห็นไหม มีอุปกรณ์ให้เราจำลองการทำงานมากมายเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ เราใช้เพียงแค่นะครับ LDR LDR ก็คือตัวนี้ลากออกมาก่อน นะครับ LDR นะครับ อีกตัวก็เป็น มัลติมิเตอร์ลากออกมานะครับ ทีนี้นะครับเราต่อสาย นะครับ จะเห็นว่า นะครับ LDR เนี่ยกับ นะครับ ขาของตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยไม่ตรงกัน นะครับมัลติมิเตอร์ในที่นี้เนี่ยให้เราเลือกไปที่โหมด resistance นะครับวัดค่าความต้านทาน เดี๋ยวเราจะมาศึกษา นะครับความสัมพันธ์ระหว่างเมื่อแสงเปลี่ยนแปลงไป ค่าความต้านทานภายในของ LDR จะเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับเรามาทดลองกันนะครับ โดยใช้โปรแกรม Tinkercad นะครับเราหมุนตัว LDR นิดนึงนะครับ แล้วก็เชื่อมสาย ขั้วบวกของ มัลติมิเตอร์ต่อกับขั้วด้านขวามือของตัว LDR แล้วก็นะครับเปลี่ยนสีนิดนึงเป็นสีสายสีแดงนะครับ ขั้วลบต่อเข้ากับขั้วซ้ายมือของ LDR จริงๆแล้ว LDR เป็นค่าความต้านทาน นะครับเป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่งไม่มีขั้ว นะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราทำการ จำลองการทำงาน โดยคลิกที่ Start Simulation นะครับ พอเราคลิกปุ่ม Simulation เนี่ย ทำการจำลองการทำงานเนี่ยค่าความต้านทานภายในเนี่ยนะครับ แสดงออกมาที่ 180 กิโลโอห์ม แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะแสงมากหรือแสงน้อยเราคลิกที่ตัว LDR นะครับ จะมีแถบ นะครับ จำลองการเปลี่ยนแปลงของแสงนะครับ ด้านขวานะครับทึบๆตรงนี้นะก็คือแสง 0% นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดูนะ อันนี้คือ เปอร์เซ็นต์แสง เท่ากับ 0% ด้านขวามือนะครับทึบๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์แสง เท่ากับ 100% นะครับตัวนี้คือ LDR นะครับ อันนี้คือ LDR LDR ย่อมาจาก Light Dependent Resistor ก็คือตัวต้านทานที่ค่าความต้านทานภายในของมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามนะครับ ค่าความเข้มของแสงที่มันได้รับ นะครับ ตัวนี้คือ นะครับมัลติมิเตอร์ นะครับ ความต้านทาน นะครับ ทีนี้เราลองมานะครับ ทำการทดลองกันเบื้องต้นนะครับ แสงเนี่ย 0% ได้ 180 กิโลโอห์ม นะครับ เดี๋ยวเรา ทำตารางนี้ออกมานะครับ เส้นเอียงไปนิดนึง นะครับ เราทำตารางออกมานะครับ เวลาเราทดลอง ทางวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย นะครับ เราควรจะนะครับ ทดลอง นะครับ อันนี้ คอลัมน์แรกคือเปอร์เซ็นต์แสง นะครับ คอลัมน์ต่อมาคือค่าความต้านทาน ภายใน เราก็ vary ไป 0% 25% นะครับ 50% นะครับ 75% สัก 5 จุด แล้วก็ 100% ความต้านทานตอนนี้เนี่ย 0% แสงเนี่ย เราได้ค่าความต้านทาน 180 K โอห์ม R นี่คือโอห์ม นะครับ ทีนี้ แล้ว 25% ล่ะ เราก็เลื่อน กะกะเอานะครับ 25% แสงเนี่ย ประมาณ 1.98 กิโลโอห์ม เห็นไหมลดลงมาเยอะเลยนะครับ ที่0เนี่ย ที่มืดเนี่ย เราได้ 180 กิโลโอห์มเลยนะครับ ที่ 25% เราได้ 1.98 K นะครับ แล้วที่ 50% ล่ะ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งตรงนี้นะ 912 นะครับ 912 โอห์ม เป็นโอห์มแล้วนะ ไม่เป็น K แล้วนะครับ ต่อไป 75% นะครับ เราได้ 612 นะครับ ส่วน 100% ล่ะ แสง 100% ก็คือแสงจ้าเลยนะครับ เราได้ 506 โอห์ม นะครับ 506 เราก็นำ นะครับ ผลที่ได้เนี่ยมาพอตกราฟ เส้นเอียงไปนิดนึงนะครับ แกนตั้งนะครับ แกนตั้งเป็น y ใช่ไหม y ก็คือ output ก็คือผลตอบสนองก็คือ R หน่วยเป็นโอห์ม นะครับ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์แสง แกน y แกน x นะครับ อันนี้คือ origin 0 นะครับ เปอร์เซ็นต์แสงก็คือตรงนี้คือ 100% ถูกไหม ครึ่งหนึ่งก็คือ 50 ครึ่งของครึ่งระหว่าง 0 ถึง 50 ก็คือ 25 ครึ่งของครึ่งระหว่าง 50 กับ 100 ก็คือ 75 นะครับ ความต้านทานภายในสูงสุดคือ 180 ตอนนี้เรา 200 แล้วกัน โอเค ครึ่งหนึ่งก็ 100K ครึ่งของครึ่งตรงนี้ก็คือ 150K นะครับ ครึ่งของครึ่งระหว่าง 0 ถึง 100 ก็คือ 50K นะครับ อาจารย์เปลี่ยนสี ปากกานิดนึง เป็นสีเขียวแล้วกัน นะครับ ที่ 0 เปอร์เซ็นต์แสงคือ 0 นะครับ เท่ากับ 180 ก็ประมาณนี้ นะครับ 25% ได้ 1.98 ก็ประมาณนี้ นะครับ เราก็ลากเส้น นะครับ นี่คือ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างการเปลี่ยนแปลงของแสง นะครับ กับ ค่าความต้านทานภายในของ LDR นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยนะครับ ในตอนที่ 2 นะ อาจารย์จะนำ LDR ตัวนี้มาต่อวงจรทำเซ็นเซอร์แสง นะครับ LDR ตรงนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เป็นเซ็นเซอร์แสงนะ แต่เป็น นะครับ อุปกรณ์ ที่สำคัญ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ สร้างหรือออกแบบ นะครับ วงจรเซ็นเซอร์แสงได้ นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการออกแบบเซ็นเซอร์แสงตอนที่ 1 นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ